ดูนะฮะ ว่ารถคันนี้นะครับ ขับได้นะครับขับได้นะแอร์เย็นนะครับขับได้แอร์เย็น นี่ครับสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะฮะไม่ได้ดู อาจจะไม่ได้ดูเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ดูล้ำหรืออะไรแต่เน้นความคลาสสิกนะเน้นความคลาสสิกสมัยเมื่อสัก3 ทศวรรษที่แล้วนะครับดูตำแหน่งคันเกียร์ที่เป็นระบบ 4 wheel drive สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ก็มาเปลี่ยนแนวรีวิวกันบ้างนะครับเราเลี่ยงไม่ได้เพราะเราทำรถมือสอง เรามีรถ turn เข้ามาใหม่นะครับหลายหลายคนอาจจะเป็นรถในฝัน เมื่อต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก เกือบ30 ปีที่แล้วนะครับเกือบ30 ปีที่แล้ว วันนี้ผมได้แกรนด์เชอโรกีตัวเหลี่ยมมานะครับปี 97 นะครับหรือว่า 2540 นะท่าน คุณหมอท่านเอามา แลกเอา ตัวออฟโรดตัวใหม่ไปนะครับเป็นกระบะที่เป็นออฟโรด4ประตูไปท่านก็เลยเอาตัวนี้มาแลกกับผมเหมือนที่ผมบอกไปนะครับซื้อขายกันนะครับมีรถมา turn ก็ต้องรับก็ต้องซื้อขาย ซึ่งวันนี้ ต้องบอกว่าคันนี้เองเป็นสุดยอด rare item อีกหนึ่งรุ่นเพราะว่า ตอนที่นำเข้ามาขายนะตอนที่นำเข้ามาขาย 94 95 96 97 เป็นยุคที่ นะ ประเทศไทยเองก็ประสบปัญหาเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับแต่ข้อดีคือน้ำมันไม่แพงตอนนั้นนะฮะน้ำมันไม่ได้แพงเท่ายุคปัจจุบันที่ผมพูดถึงตอนนี้ก็คือผมอยู่กับแกรนด์เชอโรกี 4.0 เบนซินล้วนๆนะครับ 4.0 Limited เบนซินล้วนๆไม่ติดแก๊สนะเครื่องยนต์ 6 สูบ 4,000 ซีซีนะครับหรือว่า 3,960 ซีซีณสมัยนั้นตอนนั้นและตอนนี้กลายเป็น rare item เป็นรถ SUV ออฟโรดในตำนานอีกหนึ่งคันนะครับให้มาดูกันก่อนนะครับ confirm ในเรื่องของ body โครงสร้างกันก่อนนะครับเพราะว่ารถอายุราวๆ30 ปีแล้วนะครับต้องดูกันก่อน จุดขายคันนี้คือรถ body โครงสร้าง part เดิม ไม่มีชนสีอาจจะมีเก็บบ้างนะครับสีอาจจะมีเก็บบ้างแต่โครงสร้าง part เดิมและที่สำคัญคือเท่าที่ผมเจอมานะครับจี๊ปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเหลี่ยมตัวมนก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่แล้ว ดมแก๊สนะครับส่วนใหญ่แล้วดมแก๊สที่เป็นเครื่องเบนซิน แต่ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับไม่ได้ติดแก๊ส เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนเพราะว่าเอาตัว rare มารีวิว นะครับเอาตัว rare มารีวิวสตาร์ทติดหรือเปล่าเครื่องสั่นเครื่องนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะฮะ ว่ารถคันนี้นะครับขับได้นะครับขับได้นะแอร์เย็นนะครับขับได้แอร์เย็น นี่ครับสตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ เบนซินอยู่แล้วนะครับเครื่องก็จะเงียบ นะเครื่องใหญ่ก็จริงแต่ว่าเครื่องเงียบ นะ ระบบเครื่องยนต์ระบบหม้อน้ำพัดลมสายพานคอมแอร์ ใช้งานได้ปกตินี่คือสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟัง เดี๋ยวหลายคนว่าเอารถเก่ามารีวิวไม่เห็นสตาร์ทให้ฟังเลยสตาร์ทติดขับได้หรือเปล่าคันนี้ขับได้นะครับเครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ดี นะเพียงแต่ว่าตอนแรก turn เข้ามาว่าจะไปทำชุดยกออฟโรดแต่ว่าลืมไปว่าผมมีหลายคันละนะครับมีหลายคันละในกลุ่มที่เป็นออฟโรดไอ้ว่าคันนี้มาขาย นะครับมารีวิวขายสดๆหลังจากที่ turn เข้ามาเมื่อวาน คันนี้ผมขายอยู่199,000นะครับ199,000 บาท นะ199,000 บาทจุดขายผมบอกไปละสำคัญสุดคือคันนี้ เบนซินล้วน 4.0 เบนซินล้วนนะครับแล้วก็เป็นรถเดิมของท่านอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลนะครับคุณหมอท่านนำมาแลกเอา4ประตูออฟโรดไปเหมือนที่ผมบอกนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นเน้นเป็น part เดิมๆเพราะกันชนล้อยังเป็นล้อแม็กเดิมนะครับล้อแม็กเดิมล้อแม็กจิ๊บเดิมเลยนะครับไม่เดิมแต่ยางเพราะว่ายางต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเป็นล้อแม็กจิ๊บเดิมแข็งแรงมาก แข็งแรงมาก คือต้องว่า body ของแกรนด์เชอโรกีเนี่ยคือเน้นที่โครงสร้างที่หนา ทนทานนะครับเหล็กทุกวันนี้ไม่เหมือนกับทุกวัน ไม่เหมือนกับทุกวันนี้ที่ผลิตออกมาทำขายในบ้านเราอ่ะค่อนข้างที่จะเปราะใช่ไหมตัวนี้ประตูนี่ยังหนักตึกเลยนะ <laughs> ประตูนี่หนักตึกเลยนะครับภายใน ผมชอบที่ เบาะไฟฟ้าเนี่ย ใช้งานได้สมบูรณ์ทั้ง ตัวยกตัวเลื่อนตัวปรับตัวเอนใช้งานได้ครบเลยนะนี่หมายว่าระบบไฟฟ้าเนี่ย มีมาเมื่อ30 ปีที่แล้วในรถบ้านเขาที่นำมาขายในบ้านเรา วัสดุภายใน อาจจะไม่ได้ดู เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ได้ดูล้ำหรืออะไรแต่เน้นความคลาสสิกนะเน้นความคลาสสิกสมัยเมื่อสัก3 ทศวรรษที่แล้วนะครับดูตำแหน่งคันเกียร์ที่เป็นระบบ 4 wheel drive นะครับ เหมือนกับรถอะไรนะเหมือนกับรถคลาสสิกที่ อยู่ในรถอะไรรถพวกรถเต่าพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จิ๊บแกนจิ๊บเชเรกีนะครับจิ๊บแกนจิ๊บเชเรกีตัวเนี้ย ก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเพราะว่าจะให้ไปวิเคราะห์ว่า รายละเอียดตอนผลิตมาเป็นยังไงนั้นผมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าตอนที่รถกลุ่มนี้กำเนิดเกิดมาเนี่ย <laughs> ผม เพิ่งได้ประมาณ6 ขวบเองไหมอายุประมาณ6 ขวบนะครับเมื่อปี 40 ก็เลยว่ากลายเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่ผมได้มา confirm สภาพ ให้ฟังนะครับสำหรับ Jeep Cherokee คันนี้นะครับเนี่ย โอ้ฟังคือประตูนี่หนักหนักหนักตึ้งเลยอ๋อมี center lock ด้วยต้องไปเปิดฝั่งนู้นนะครับ ให้เปิดฝั่งนู้น 199,000 บาทใครที่ต้องการจะเอาไป เป็น rare item ไปปั้นไปลุยต่อว่ากันเพราะว่าคันนี้ผมมองว่า เราเช็คให้เบื้องต้นแล้วนะครับลองขับเรียบร้อยแล้วเครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะครับเมื่อนี้ผมไปประตูเบาะไฟฟ้าเนี่ย นะครับเป็นปรับไฟฟ้าสองข้างภายในเป็นเบาะหนังผมหุ้มเก็บงานมาให้ใหม่นะครับหุ้มเก็บงานมาให้ใหม่ นะหุ้มเก็บงานมาให้ใหม่ คือก็จะดูดีเลยแหละนะครับดูดีเลยนะโอเคปลด center lock แล้วโอเค นะภายใน คืออย่างที่ผมบอกไปคือรถส่วนใหญ่พวกนี้นะครับคือ สมัยก่อนซื้อมาแพง สมัยก่อนซื้อมาแพงเป็นรถ SUV 4x4 ก็จริง แต่ไม่มีใครกล้าเอาไปลุยหนักอย่างแน่นอน นะครับถามว่าลุยหนักลุยได้นะแต่เท่าที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับทั้งภายนอกภายในสีเสือโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับ รถพวกนี้ส่วนใหญ่ใช้ไม่ช้ำ พูดง่ายๆสมัยก่อนก็รถคนมีตังค์ไงพวกนี้ <laughs> มีตังค์เลยคือน้ำมันเนี่ยถามว่าบริโภคไหมนะไม่ต้องสืบนะครับ 4,000 cc 6 สูบเบนซินล้วน ตอนนั้นอาจจะไม่เท่าไหร่เหมือนที่ผมบอกเติมได้อาจจะไม่แพงมากแต่ทุกวันนี้คือ มันไม่ใช่รถที่อะไรนะ ไม่ใช่รถที่เป็นรถคันเดียวหรอกนะครับเป็นรถแลรถเก็บ นะครับแล้วรถแลรถเก็บ นะสังเกตดูพวก ภายวัสดุบุหนังภายในนะครับพวกลายมงลายไม้เนี่ย แทบไม่สึกหรออันนี้คือเดิมๆนะไม่คงไม่ว่างไปหุ้มใหม่ <laughs> นี่คือลายไม้เดิมๆนะครับที่วางเดิม รถพวกนี้ไม่โทรมไม่ได้ติดโทรม และผมให้ดูช่วงล่างด้วย นะครับให้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ นะช่วงล่างอาจจะเป็นย้อนยุคหน่อยนะเหมือนมีแหนบอยู่วัน3เส้นแต่ให้ดูช่วงล่างคือ รถเนี่ยดูคัดทรงคัดซีนะครับให้ดูคัดซี ถ้ารถลุยๆมาหนักๆนะครับป่านนี้คัดซีผุหมดแล้ว แต่นี่คัดซียังดูดีไม่มีผุนะครับคัดซีดูดีไม่มีผุ นะ ใครที่อยากจะได้ไปดูแลต่อไปปั้นต่อผมมองว่า Cherokee Limited ตัวเหลี่ยมตัวนี้น่าเอาไปปั้นน่าเอาไปปั้นน่าเอาไปเก็บนะครับผมไม่ได้สันทัดรถกลุ่มนี้เท่าไหร่แต่ลูกค้าเอามา turn ผมก็ต้องมา confirm สภาพในการขายนะครับให้กับ FC ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เผื่อใคร ถูกตาต้องใจนะครับจี๊ป คันนี้นะครับ 4.0 Limited สังเกตว่ารถออฟโรดรถ SUV สมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกจี๊ปเองก็แล้วแต่พวกตระกูลแลนเองก็แล้วแต่ก็จะเป็นทรงนี้รวมถึงตัว Sport Cruiser ไม่ใช่ Sport Rider ที่มาขายในบ้านเรา ออฟโรดเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วก็จะเป็นทรง ห้อยท้ายเน้นความคลาสสิกนะครับถ้าเป็นแลนก็จะเปิดแบบตู้กับข้าวแต่ถ้าเป็นจี๊ปก็จะเปิดแบบ เปิดขึ้นเลยนะครับเปิดขึ้นเลยนี่ ก็ ตีซะว่าเป็นSUV ที่นะครับ SUV ที่เอาไว้ลุยหนักได้จริง เอาไว้ลุยหนักได้จริงแต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยเจอรถกลุ่มนี้เอาไปลุยหนัก นะครับเต็มที่ก็ถ้าไปดูย้อนยุคดูคลิปเก่าๆก็จะเป็น รถที่ผู้รับเหมามีตังใช้วิ่งตรวจงานอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอารมณ์ประมาณนั้นหรือรถข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ผมได้นำเรียนไปนะครับซึ่งคันนี้ก็จะ story ประมาณนี้นะครับซึ่ง story ก็จะประมาณนี้ สังเกตดูนะครับพวกผ้าหลังคาพวกบุหนังต่างๆรถไม่ติดโทรม เพราะว่าคันนี้ผมล้างสี เช็คความพร้อมให้รถวิ่งได้ คือเอามารีวิวขายเลยนะครับเอามารีวิวขายเลยเพราะว่า turn มาใหม่อยากจะให้เป็นเรื่องราวสดๆร้อนๆเพราะว่าผมไม่ได้มีเชอโรกีมารีวิวสักพักละเพราะว่ารีวิวไปตัวก่อนก็เป็นตัวแกลนตัวมนที่เป็นดีเซลซึ่งขายไปประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะครับเกือบ2 ปีที่แล้วนะครับไม่ได้เจอมานานละ นะครับเอาว่าตัวนี้ก็เอาตัว ท็อปสุดของรุ่นณตอนนั้นนะครับตัวท็อปสุดของรุ่นณตอนนั้นคือเครื่องยนต์เบนซิน 4.0 นะครับ 4.0 Limited ในเชอโรกีตัวเหลี่ยมตัวนี้ปี 1997 หรือว่า 2540 นะในยุคที่เหมือนที่ผมบอกไปเลยยุคนั้นเนี่ยถ้าไม่มีตังก็ไม่คงซื้อขับเพราะว่าประเทศไทยเจอวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับฟองสบู่แตกตอนนั้นคนมีรุ่นนี้ขับต้องรวยจริง ใจถึงพึ่งได้จริงๆนะครับใจถึงพึ่งได้จริงซึ่งวันนี้ถือว่าผมได้รถ second hand นะครับอาจจะไม่ second hand ละอาจจะหลาย hand ก็แล้วแต่ในราคาเท่านี้เอาไปปั้นต่อคุ้มแน่นอนนะครับ 199,000 บาทนะครับตรวจสภาพลงเล่มพร้อมโอนทุกอย่างนะครับมารับได้เลยนะครับที่อุบลราชธานีที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สนใจอยู่ใกล้มาลองขับได้นะครับมาลองขับได้มา test ได้มาลองขับถูกใจ โอน ที่ขนส่งรับเล่มกลับได้เลยนะครับเพราะว่าผมพูดว่าโอนรับเล่มกลับได้เพราะว่าขายเงินสดนะครับเงินผ่อนคงไม่มีไฟแนนซ์จัดนะครับปี 97 ฝากไว้อีก1คันสำหรับรถที่ turn เข้ามาใหม่มา confirm สภาพให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ แกน Limited ไม่ใช่ Jeep Cherokee Limited คันนี้ 4.0 199,000 บาทสนใจ 0840369999 นะครับ 0840369999 เอา rare item ตัวนี้ไปดูแลต่อโทรหาส.ศักดาที่เบอร์ ที่ขึ้นด้านล่างคลิปแล้วก็ ปกคลิปนะครับเป็นเบอร์ไลน์ใหม่โทรใหม่นะครับเบอร์สวยโทรติด add ไลน์ได้นะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมภาพนิ่งเป็นวิดีโอที่ถ่ายช้ากว่านี้ได้นะครับก็ฝากติดตามอีก1คันนะครับสำหรับคันนี้ 199,000 บาทสวัสดีครับ